ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มิตรรักแฟนเพลงทุกท่านแล้วก็ชาวอำเภอบ้านผือ อำเภอใกล้เคียงนะครับผม นะฮะ ก็รายการเพลงสบายสไตล์ดีเจจ๊ะเอ๋เรดิโอนะครับผมนะฮะดำเนินรายการโดยนะครับผมดีเจจ๊ะเอ๋เรดิโอบ้านผือนั่นเอง นะครับ อันนี้ก็ รายการดีเจจ๊ะเอ๋เรดิโอนี้ นะฮะ ก็สถานีวิทยุออนไลน์บ้านผือทีวีนิวออกอากาศรายการเพลงลูกทุ่งสบายสบายตามสไตล์ดีเจจ๊ะเอ๋เรดิโอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนั่นเอง นะครับออกอากาศก็ช่วงเช้าเวลา 8:00 น. ถึง 10:00 น.นะฮะช่วงเย็นก็ 18:00 น.ถึง 20:00 น.นะครับ สนใจลงสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์นะครับผม ร้านค้าห้างร้านร้านขายสินค้าในตลาดนะฮะ เราทำสื่อโฆษณานะครับหลายรูปแบบนะครับผม แบบเป็นวิดีโอนะฮะ แบบเสียงเป็น MP3 แบบภาพนิ่ง นะที่เอาใส่ หน้าเพจนะฮะ เพจนะฮะที่เขาทำกันนะครับผมที่ลงนะฮะ ก็ร้านค้าร้านขายสนใจนะฮะ นี่ก็ถ้าสนใจนะครับผมนี่เริ่ม เดือนละ500 บาทเท่านั้นนะฮะเดือนละ500 บาทนะสนใจนะฮะติดต่อสอบถามนะครับเนี่ยสนใจลงสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ 0612301227 นะฮะอยู่ที่ใต้มือถือของท่านนะครับผมนะฮะ ก็เปิดรายการเพลงลูกทุ่งนะครับผมนะถ่ายทอดสดผ่านเพจบ้านผือทีวีนิวก็ลูกค้าอยากจะลงที่ในเพจเป็นภาพนิ่งใช่ไหมฮะ ภาพนิ่งอย่างนี้นะครับผม ที่จะมาให้ดูเป็นภาพนิ่งใช่ไหมครับ นี่นะครับจะทำให้ดูแว็บหนึ่งนี่ภาพนิ่งอย่างนี้นะครับผมแต่ข้อความนี้ก็ลูกค้าจะเขียนยังไงหรือ เขียนข้อความยังไงก็ แคปชั่นเขียนยังไงนะหรือว่า ร้านเสื้อวราพรตัดเสื้อผ้าจำหน่ายกรอบรูปอย่างนี้เป็นต้นนะครับผม แล้วแก่ลูกค้าขายสินค้านั้นๆนะครับจะให้ลงก็โอเคนะครับผม ตกเดือนหนึ่งก็ เดือนละ500 บาทนะครับผมขึ้นอยู่กับชิ้นงานที่จะให้ทำนะครับ เราพร้อมเสมอนะฮะนี่นะครับ เราทำ นะฮะชาวอำเภอบ้านผืออำเภอใกล้เคียงนะครับหรือว่าร้านทองร้านค้าหรือว่าในตลาดนะฮะตลาดนัด นะฮะเราดำเนินการให้นะครับผมอัดสปอตโฆษณานะฮะเราเป็นเสียงแล้วก็เป็นภาพนะฮะลง YouTube นะฮะเราสื่อโฆษณานะครับผมเริ่มต้น500 บาทเท่านั้นเองนะครับผมสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับผมนะฮะ 0612301227 เป็น ID Line ด้วยนะครับผมเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้นะครับ นะฮะดำเนินรายการโดยนะฮะ ดีเจจ๊ะเอ๋เรดิโอนั่นเองนะฮะดีเจจ๊ะเอ๋เรดิโอบ้านผือใครๆก็รู้จักกันดีนะในนามข่าวออนไลน์ประจำอำเภอบ้านผือบ้านผือทีวีนิวนะครับเข้าไปดูแล้วก็เว็บไซต์บ้านผือทีวีนิว .com นะฮะเข้าไปดูแล้วก็เพจ เฟซนี้ชื่อสวัสดิ์เครือพิมาย เข้าไปนะฮะอยากจะให้ทำสื่อโฆษณามาลักษณะแบบไหนแบบภาพนิ่งไปแปะไว้ที่เว็บไซต์แล้วก็ไปแปะไว้ที่เพจ นะฮะ นะครับผมแปะไว้ที่เพจ ได้เลยนะครับเราจะทำเป็นรูปแบบนะครับ ครับเราจะทำเป็นรูปแบบนะ ขึ้นมาให้ลูกค้าก็ประทับใจ พึงพอใจก็แล้วกันนะครับ นะฮะ ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผมคลิปนี้นะฮะ ถ้าร้านค้าร้านขายสนใจนะครับผมนะเป็นรายเดือน นะฮะเดือนละ500 บาทเท่านั้นเองนะฮะ ก็ ยังไงแล้วเป็นโปรพิเศษก็แล้วกันในยุคปี67นะครับเศรษฐกิจแล้วก็บ้านผือเราก็กระเตื้องขึ้นมาแล้วนะครับผมยังไงแล้วก็ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผมนะฮะก็ดีเจจ๊ะเอ๋ เรดิโอ คนนี้นะครับผม นะชาวอำเภอบ้านผือแล้วก็อำเภอใกล้เคียงนะครับอยากจะทำสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์นะครับผมก็เบอร์นี้ได้เลยนะครับเบอร์นี้นะครับ 0612301227 นะครับผม นะฮะก็จัด ผมก็จะเพิ่มรายการขึ้นอีกนะครับผมที่ เพิ่มเวลาจัดนะครับจะมีอยู่3ช่วงนะแต่ตอนนี้2ช่วงก่อนก็แล้วกัน นะฮะคุ้มค่าคุ้มราคาการสื่อโฆษณาไม่เหมือนใครไม่มีใครเหมือนกันแล้วกันนะครับผม นะฮะถ้าสนใจก็กิ้งกลางเข้ามาได้นะครับ 0612301227 นะครับผมยังไงก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม นะฮะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับผู้ใหญ่ใจดีที่อยู่ในอำเภอบ้านผือแล้วก็อำเภอใกล้เคียงแล้วก็ที่รู้จักกันดีที่ดีเจเจ๊เอให้ความเคารพและนับถือนะครับทุกๆท่าน นะฮะไม่ว่าจะเป็นร้านทองนะฮะแล้วว่าใน แม่ค้าตลาดนิยมนะฮะ ที่คุ้นเคยกันดีถ้าเกิดว่าไงก็มาสนับสนุนสถานีบ้านผือทีวีดีด้วยนะครับ ครับผม นะฮะ ก็ขอฝาก ไว้ ด้วยนะครับผม ยังไงขอฝากเพลงนี้ไว้ก็แล้วกันนะครับ ขอฝากเพลงนี้ของดีเจจ๊ะเอ๋นะครับจากใจดีเจจ๊ะเอ๋นะครับดีเจจ๊ะเอ๋ร้องเองนะครับผมนะไตเติ้ลรายการเลยนะครับ ขอฝากไว้นะครับผมนะเชิญรับชมรับฟังได้เลยนะครับ ส่งเสียงมาแล้วเจ้าเจ้าดีเจจ๊ะเอ๋ส่งยิ้มอย่างเท ยิ้มเจเห็นมาแต่ไกล มาตามเวลาสัญญาจะไม่ไปไหน หมดทุกสุขใจ เมื่อได้พบกันทุกวัน รายการเพลงดีของพี่สำลีโพเพชร เขามีเพลงเด็ด ส่งใจไปให้ถึงกัน อยากฟังเพลงไหนส่งให้เชื่อมความสัมพันธ์ แม้อยู่ไกลกันส่งใจไปให้ทุกคน พี่ใหญ่พี่รันดารวันหนุ่มเทจันตา น้องกล้วยไม้ป่าน้อยหนาน้องเก๋คำรน พี่จัดน้องปองวิไลน้องแดงน้องพล เจิดใจอีกคน แรงใจให้พี่สำลี เปิดสถานีดีเจขวัญใจคนจน ไม่ต้องกังวล หน้าฝนไม่บ่นถอยหนี แรงใจมากมายทำให้มีอารมณ์ดี ขอให้สุขนี้ส่งใจไปให้แฟนเพลง พี่ใหญ่พี่รันดารวันหนุ่มเทจันตา น้องกล้วยไม้ป่าน้อยหนาน้องเก๋คำรน พี่จัดน้องปองวิไลน้องแดงน้องพล เชิดใจอีกคน แรงใจให้พี่สำลี เปิดสถานีดีเจขวัญใจคนจน ไม่ต้องกังวล หน้าฝนไม่บ่นถอยหนี แรงใจมากมายทำให้มีอารมณ์ดี ขอให้สุขนี้ส่งใจไปให้แฟนเพลงขอให้สุขนี้ส่งใจไปให้แฟนเพลงขอให้สุขนี้ส่งใจไปให้แฟนเพลง ครับผมก็จบลงแล้วนะครับผมนะคลิปนี้ขอฝากด้วยนะครับดีเจจ๊ะเอ๋เรดิโออำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับผมนะโปรพิเศษเลยนะครับผมทำสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์นะครับก็จะมีวิ่งอย่างนี้นะครับผมก็จะลงร้านค้าแล้วก็โปรโมทสินค้า แบบนี้นะฮะในที่โปรโมทสินค้าทำรูปเป็นภาพนิ่งนะฮะที่สื่อโฆษณานะตามออนไลน์ไปเลยนะครับผมนี่เป็นรูปลักษณะอย่างนี้ก็รูปลักษณะเป็นวิดีโอด้วยนะครับผมเดือนละ500 บาทเท่านั้นเองนะครับดีเจจ๊ะเอ๋ก็วันนี้ แบบทำให้เต็มที่เลยนะครับผม นะฮะเดือนละเท่าไหร่นี่ครับห้างร้านเริ่มต้นเดือนละ500 บาทเท่านั้นนะครับสนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะครับผมนี่เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจอมือถือของท่านนะครับโอเคนะครับผมนะฮะแล้วก็ ดำเนินรายการโดยดีเจจ๊ะเอ๋เรดิโอบ้านผือนะครับขอฝากไว้ด้วย สุดท้ายนี้นะครับขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขติดตามรายการผมนะครับทุกๆวันเลยนะครับผมตั้งแต่ 8:00 น. ถึง 10:00 น.แล้วก็ 18:00 น. ถึง 20:00 น.นะครับผม นะขอฝากไว้ด้วยสนับสนุนโดยร้านตัดเย็บเสื้อผ้าวราพรนะครับแล้วก็ขายแคนตัสด้วยนะครับนี่แคนตัสสวยๆนี่ นี่แคนตัสนะครับผมจำหน่ายแคนตัสทุกสายพันธุ์อยู่ที่ห้องเสื้อวราพรนะครับอยู่ตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภูมินั่นเองร้านเปิด6 โมงเช้าปิด2 ทุ่มนะครับผมนี่แคนตัสตัวอย่างนะครับสวยๆงามๆกำลังจะออกดอกนะครับเนี่ยอ๋อโอเคนะครับ นะฮะเซิร์ฟมาดูที่ร้านได้เลยนะครับราคาเป็นกันเองครับ นะซื้อเยอะๆก็จะลดราคาให้ครับผมสุดท้ายนี้ครับขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขนะฮะสวัสดีปี67ทุกๆท่านเลยครับผมขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผมนะดีเจเจก็ สวัสดีครับ